พาเลาะเด้อพี่น้องมั่นใจแค่ผักสลัดนี่แหละนะคะ อันนี้เลยนะคะที่กิน
ก่อนที่เราจะเข้าป่านะคะ ก็ เดินผ่านนะคะ น้ำก็เอาน้ำก่อน นี่นะคะ เราจะเดินเส้นโน้นค่ะ จะไปหาเก็บผักป่า ไปกับน้าล่ะนะคะ นะคะ โน่นเราจะไปโน่นเลยนะคะ เดินไปให้สุด
เราเดินจากหมู่บ้านนะคะ ฝั่งนั้นมาฝั่งนี้นะคะ ก็เดินเลาะมาในป่าค่ะ ก็มาเจอผักตัวนี้ เอิ้นเอาเองเนี่ยแหละพี่น้องเอ๋ยว่าแครอทป่า <laughs> เห็นเขาเจ้าเขาเก็บอยู่นะคะ แต่ว่ามันมีหลายแบบ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะ แต่ว่ากินมันน่ะคล้ายกันกับแครอทเลยค่ะนะคะ ปุ้ยเก็บผ้าเลาะซื่อๆเห็นอีหยังปุ้ยก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละ แล้วก็หากผู้ใดเคยกินนะคะฮู้ว่ามันกินได้บ่ได้จั่งใดก็อย่าลืมนะคะ มาแบ่งปันกันเด้อค่ะนะคะ มาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันความรู้เนาะ งามบ่สะอ่อนบ่พี่น้อง มันก็จะมีแค่แถบนี้เด้
เนี่ยเจอ มันมันจะกินได้เนาะคะท่านผู้ชมเห็นมันสวย เลยจะถอนดูนะคะ มันชอบเกิดที่ชื้นๆผักอันนี้ใครเคยกินไหมนะคะกินได้หรือเปล่า รอผู้รู้นะคะ <laughs> เห็นก็ถ่ายนะคะให้ดู ดูค่ะลักษณะใบ มีความคล้ายใบพวกหัวไชเท้าอ่ะ
นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องดูอ้าวนะคะ ต้นมันเยอะมาก กินได้ไม่ได้ไม่รู้ค่ะนะคะ ชนิดนี้นะคะ คือแบบลองหักลองดึงดูแล้วนะคะ กลิ่นข้างรากมันอะจะมีความคล้ายกับต้นแครอท ก็ต้องรอผู้รู้อย่างที่ปุ๋ยบอกแหละนะคะ ก็มีเพื่อนอยู่ใน YouTube เนี่ยนะคะ ก็ต้องมีใครเคยเห็นนะคะ เคยรู้จักนะคะ รอนะคะถ้ากินได้วันหลังเราค่อยมาเก็บใหม่ค่ะนะคะ ขึ้นในแถบนี้ก็มีเยอะเลยนะคะ มันมีเป็นหย่อมๆ มีเป็นบางจุด มีแค่จุดนี้แหละนะคะ ที่เดินมานะคะ เดินเจอแค่จุดนี้จุดเดียวค่ะ ผักแบบนี้นะคะ แต่เราไม่รู้นะคะว่ากินได้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ่ายให้ชมนะคะ พร้อมกับดูน้ำล่ะนะคะ
อันนี้ไม่รู้ผักอะไรนี่ คือยอดมันน่ากินมากเลย นี่นะคะ มีคนรู้จักไหม เดี๋ยวถอนดูสักหน่อย เอ้ย นี่นะคะ ใบเกือบคล้ายหัวไชเท้าเลย รู้จักไหมรู้จักไหม มาเดินเลาะนะคะเจอผัก เลยถ่ายให้ดู ดมกลิ่นดูสักหน่อย สวยอ่ะ ว่าผักน่าจะกินได้แหละ อุ้ย ดู แต่แรกว่าจะเดินทางตรงไปนะเนี่ยแวะเข้ามาดูเฉยๆมาเจอต้นนี้ ไหนดูซิเผื่ออันนี้เอาได้ ยาวไปนู่นนะ กลิ่นมันเหมือนแครอทนะ ที่เห็นเห็นเขาเก็บก็คือใบมันคล้ายกันกับผักชีนี่แหละนะคะต้นแครอทป่า นี่ ตรงนี้คือมันจะเขียวสวยอยู่นะคะ แต่ว่ารากมันอยู่ในขวดหินนะ มันมีอีกอันนึงที่ลักษณะใบเกือบคล้ายกันกับ ต้นแครอทจริงๆเลยนะคะที่ไม่ใช่แครอทป่า
มาละเห็นน้ำบ่ได้ลงน้ำพูดแล้ว
สวยงาม อันนี้น่าจะเป็นแบบว่ามันจะเป็นดอกไม้แหละดอกไม้ป่า เดี๋ยวทาเบิ่งก่อนมันมีดอก ดู งามมาก ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ดู แล้วก็นี่นะคะมีใบแบบนี้ที่ เหมือนกับ ต้นแครอทต้นจริงๆเลยนะคะ นี่เจอแต่ต้นแบบนี้อีกแล้ว มีใครรู้จักไหม ต้นนี้อย่างหนึ่งพี่น้อง น่ากินมากเลยนะคะ มันจะขึ้นนะคะอยู่แถบใกล้ๆแม่น้ำนี่แหละ เหมือนพวกหัวไชเท้าเลยอะ ใบมันอะเนาะ นะคะเราเดินออกมาจากหมู่บ้านตรงโน้นนะคะ ก็ดู คือ ทางนู้นก็มีแม่น้ำเหมือนกันนะคะมันอยู่คนละฝั่ง วันนี้ปุ๋ยแค่เปลี่ยนนะคะลองมาเดินดูฝั่งนี้ ดูนะคะ แม่น้ำ ก็อย่างที่ปุ๋ยบอกแหละปุ๋ยเจอผักอันเนี้ย <laughs> มันมีไม่ค่อยเยอะนะสีหน้าหน้าตามันน่ากินอะนะคะ ก็จะเลาะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะหาดูผักป่าแล้วก็น้าหลักเขาชอบเล่นน้ำนะคะเห็นตรงไหนที่แบบว่าอ่ะลงได้นะคะเขาก็จะเดินลงมาปุ๋ยก็เลยเดินลงมาตามก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ดู แล้วก็ แบบนี้ก็เห็นมีคนกินเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนี่ย เคยเห็นคนเขาเก็บนะคะ ถ่ายให้ดูเฉยๆ เดินจน ไม่เห็นผักอันนี้ มันผักสลัด ที่มันขายอยู่ตามห้างไหม ดูนะคะ แมนบ่ อันนี้บ่แมนได้นี่ มันบ่คือกันนะคะ อันเนี้ยน่ะใช่นี่ <laughs> เก็บเมื่อบาน เผื่อใครรู้จัก จะเก็บเอาไปทำในเฟซ <laughs> นะคะมันขึ้นเอง เดินเตะฝุ่นมาตั้งนานแล้วนะคะ หาเอียงกับพอจักรยานนะคะพัก แล้วเราก็มาเจอสิ่งนี้ กินได้กินไม่ได้เก็บไปดูก่อน นี่เด้อพี่น้อง คิดว่าแมนมันแหละนี่นะคะ เคยซื้อกิน แต่นี้ของขึ้นเองตามธรรมชาติ เพื่อนๆดูนะคะ ตรงไหนมันมีมันก็จะมี อืม กำลังเริ่มขึ้นนะนี่ เบิ่งดีๆเด้ออันนี้มันบ่แมนนะคะถ้าดูผิวเผินอ่ะมันอาจจะคล้ายกัน ดูลักษณะใบนะคะ มันคนละแนว เฮ้ยนี่น้อง แมนคักๆ นี่ก็แมนนี่กำลังขึ้น น่าไปกินกับขนมจีนนะคะ โอเคอย่างน้อยวันนี้นะคะมาเจอผักอันนี้ก็ ดีกว่ามาเสียเที่ยวเลย ที่เขาเด็ดขายนะเขาก็ที่ เอามาทั้งจังสีแหละนะคะมาทั้งรากก่อน ก็กินกับสลัด เขาเก็บได้นี่ นี่นะคะดูใบมันชัดๆนี่ อืม มาเจอเลยแค่แถวนี้นะ ตรงอื่นไม่เจอนะคะ เดินมาแบบว่า จนจะถอดใจเกือบจะได้กลับบ้านนะคะเพิ่งมาเจอผัก มันเป็นผักสลัดชนิดหนึ่ง โอ้ยต้องแยงหานะคะ เดี๋ยวหาเจอก่อนจะซูมใหม่นี่นะ มันกำลังเพิ่งเริ่มขึ้นนะ ปุ๋ยเดินหาดูแล้วนะคะ ก็เห็นไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ที่เราเก็บเก็บนี้ได้พอกิน นี่นะคะ เห็นไหม เนี่ย กำลังขึ้น นี่นะคะยังเล็กอยู่ เล็กอยู่ยังไม่เอา เก็บเพลินเก็บหมวนถ้าเจอ นี่จะแมนนี่นี่ อุตส่าห์เดินไปซูมหา ในเขตรอบๆเดียวกันนี่แหละนะคะแต่ว่ามันไม่เจอ มันจะขึ้นแค่แถบตรงที่มันขึ้นนี่แหละ ดู ไม่ใช่ มีความคล้ายแต่บ่แม่น วันนี้ผักป่าที่เราได้ก็คือผักสลัดตัวนี้แหละพี่น้อง เหมือนแต่ไม่ใช่ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาดูอีก ตอนนี้มันเย็นแล้วนะคะท้องฟ้าก็จะมืด ปุ๋ยก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยแล้วกันนะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆ อันนี้ไม่ใช่นะนี่นะคะไม่ใช่ นี่นะคะ อันที่ใช่คือแบบนี้ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยนะคะ บ๊ายบาย